บันนี้วันที่14มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่71ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราขชันตุเทวตาสัตรธร,รมังมุนีราชาสัสุนันตุสักขโมกขังสักเเคกาเมจรูเปคิริสิขารตะเตจันเตลิขีวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวนัคหะเนเคนเคหวัตุมีเขเตภุมมาจย,ยันตุเทวาชาลธละวิสเมยักขะคันทพนาคาดิทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาธวเมสนุนันตุธรรมะสวนาการโออยัมป ouais ทันตาธรรมะสวนากาโลอยัมปทันตาธรรมะสวนากาโลอยัมปทันตาบทบท <acy brick away> ี่สองบทบูชาพระตนะตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูเชยามะอิมินาสกาเรนะสังคังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระตนะตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวาตันอภิวาเทมิ สวาขาโตภะคะวตาธโมธมังนมะสามิสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกะสังโฆสังขังนะณามิ บทที่4บทสวดนมัการสิทธิขาฐานะโมตสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่5บทสวดไตรสรณะคมนปาถาพุทธังสรณนังขฉามิธรรมังสรณนังขฉามิสังขังสรณะนังขฉามิ ทุตยิยมปิพุทธังสรารนังคฉามิทุตยิยมปิธรรมังสรารนังคฉามิทุตยิยมปิสังขังสรารนังคฉามิตติยมปิพุทธังสรารนังคฉามิตติยมปิธรรมังสรารนังคฉามิตติยามปิสังขังสรารนังคฉามิบทที่หบ,บทสวดสัจจกริยาคาถานาติเมสรารนังอัญญ,ญญพุทโธเมสรารนัวงวังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธีเมโหตุสัพพธา นัติเมสรณังอัญยางธรรมโมเมสรณังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตีเมหตุสัพพทานัติเมสรณังอัญยางสังโฆเมสรณังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตีเมหตุสัพพทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัพพโธวิชาจาระสัมปโนสุขโตโลกะวิสุขโตโลกะวิทูอนุตตรโอปุริสัทธมาสารติสัทธาเทวมนุสสางพุทโธภะคะวติ บทที่แปธรรมานุสติสวากขาโตภะควตาธรรมโอสันทิทิโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปจ,จัจตังเวทิตโภวินยูหีติบทที่9้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังคโฆคอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังคโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังคโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิ อัตถุริสะปุลาเอสะภคะวตโตสาวกสังโฆอ,อาหุเนยโยปาหุเนยโยทกักขิเนยโยอัญชฉลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบรัตนสูตรยานิทัพุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเทว,วปุตตาสุมะนาภวันตุ อโทปิสักกจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเทเมตังกรโธมนุสิยาปชายะทิวาจารตโตจะฮารันติเยผลิงตัสมาหิเนรคธาอัปปมัตตาอย่างกินจิวิตังอิทวาหูรังวาสักเคสุวาอย่างรัตนังปณีตังนโนสังอัติตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชขาวสักยมุนี สมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกิจีอีธรรมปีธรรมเณราตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุยัพุทธเศโถปริวันยีสุจริงสมาธิมานันตระสมาธิมานันตาริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมโนะวิชติอิธรรมปีธรรมเณรตานังปณีตังเอเตนะสจเจนสธธสะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปสสทธาจตาริเอตานิยุขานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพรานิอิธรรมปิสังเคราตนานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตามนัสสทันเหนะนิกามมโนโคตมะสาสนมหิเตปฏิป,ต,ปตาอมตังวิไคหะลัทธามุธานิพุติงผู้ใช้มานาอิธรรมปิสังเครตะตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยะทินทัิีโปรปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปิโย ตะทูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปาสติอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจปิเตโหติพุสปมัตตานะเตภะวังอัฏฐมะมาที่ยันติอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุ สหวสทัทสนสัมปทายะตยสุธรรมาชาหิตาพวันติสักกยทิฐิวิจิกิจิตันจาศีลพตังวาปิยัทธิกินจิจตุหปาเยหิจวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอาภาพโภกาตรงอิธรรมปิสังเคระตะนานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุกินจาปิโสกม,มังกรติปาปักกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอาภาพโภโสตัสะปฏิจฉทายะ อภัพตาทิฏฐปะทัสุปะทัสะวุตตาอิทัมปิสังเครตะนังปณนีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนปะภุมเพยยถาผุทธิตักเคคิมหานะมาเสปธามสม,มิงคิมเหตตทูปะมังธรรมะรังอเทสยินิพานะคามิงปรมังหิตายะ อีธรรมปีพุทเทรตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุวโรวัลยูวระโทวรลาฮโลอนุตตโรธรรมะวรังอเทสยิอีธรรมปีพุทเทรตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนติสัมภวังวิรตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุณหิชนทานิพันติทีรายถายัมปฏีโปอีธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุ ยานีทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนัมัสสามะสุวติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริคเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมังนัมัสสามะสุวติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังขังนัมัสสามะสุวติโหตุ บทที่11อาตาาติยาริตบ,บทย่อสัพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะสัพพีติโยว,วิวัชันตุสัพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธีคายุโกภวะอภิวาทนาสี I, าพพริสนิจยังวุฒาปจายโนจะตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง บทที่12อธิตตปริยายสูตรเอวมเมสุตัตงเอกังสมายังพักวาขายายังวิหารติขายาสีเสสัตถิงพิกขุสหัสเณตตะโคพักขวารพิกุอมันเตสิสัพพังพิกขเวอธิตังกินจากพิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงพิกขเวอธิตังรูป,ปาอธิตาจากักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยามปีทางจักขุสัมผัสสัพจยาวปัจติเวทิตังสุข,ขังวา ท, pile, ทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกินาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเพเวหิจุเขหิธมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิโสตังอธิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสทิตโตยมปิทางโสตสัมผัสปัยาวปัจจติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวา ตามติอธิตังเกณะอธิตังอธิตังลาคขินาโทสักขินาโมหักขินาอธิตังชาติยาชารามระเนนสโเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัมผัสโสที่โตยมปิทางคานสัมผัสปัยาวปัจจิตเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา ทุกขมสุขขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอทิตังอธทิตังรา,าคักินาโสสักกินาโมหักกินาอธทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมัเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวทามิชิวหาอธทิตาราสาอธทิตาชิวหาวิญญาณังอธทิตังคิวหาสัมผัสโสอทิโตยาปิทางคิวหาสัมผัสปัจยาปัจจิตเวทิตังสุขังวาทุกขังวา ทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักินาโทสักขินาโมหกขนาอธิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิยโยทิโตปุถภาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโธทิโตยัมปิทางกายสัมผัสปัจจะยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะ อธิตังอธิตังราคัินาโทสักทินาโมหักินาอธิตังชาติยาชรามรเนนสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะามิมโนทิโตธรรมาทิตตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอทิตโตยำปิทางมโนสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตัง ราคขีนาโทสักขีนาโมหักขีณาอธิตังชาติยาชะรามราเนนัสโศเกหิปริเทเวหิทุเขหิตโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวธามิเอวังปัสสังพิคเวสุตวาอริยสาวกโกจักขุสมิงปินิพินทิรูปเปสุปินิพินทิจกักขุวิญญาเนปินิพินทิจักขุสัมผัสเสปินิพินทิยำปิทางจักขุสัมผัสปัจัยยาวปัจจิตเวทยิตังสุข,ขังวา ท, íamos, ทุกขงังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติสตัสมิงปินิพพินทติสัตเทสุปินิพพินทติโสตวินญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทางโสตสัมผัสัปจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขงังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคานเทสุปินิพพินทติคานวินญาเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติ ยาปิดทางคานะสัมผัสสัจยาวุจชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงตินิพพินทติชีวหายะปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติชีวหาวิญญาณนปินิพพินทติชีวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยาปิดทางชีวหาสัมผัสสัจยาวุจชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงตินิพพินทติ กายสังมิตินิพินทติโปทัพเพสุปินิพินทติกายวิญญาณิปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยาปิทางกายสัมผัสสัิยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตสังมิปินิพินทติมานสังมิปินิพินทติธรรมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณีปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยาปิทางมโนสัมผัสสัปจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมาสุข,ขังวาตาสัสเมงตินิพินตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกะตะังกรณียังนาปรังอิทตาญาติปชานาติติอิทัมโวจะภะควาอัตมนาเตภิกูภะควโตภาสิตังอินานทุงอิมัสมินจัปปะณเวยยกรณสมิงพัญญาเนตัสสะภิกูสหัสะสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิ วิมุตติงสุตติบทที่1ิอนัตตลัคขณสุตังเอวามสุตังเอกังสมิยังพักขวาพาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิขทายเยตตโขพักขวาปาจจวคีเยพิกูอามันเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปัญจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสสะนยิยทางรูปังอาภาทายะสังวเตยะ ลับเทถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโคพิขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินาจะรัพปิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะยิทังพิขเวอัตตาพระวิสานยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลัพเทถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโอโหสีติยสมาจักโหพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทายสังวัตตินาจลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจหกทังพิขเวอัตตาพระวิสัญญิทังสัญญาอาพาทายสังวัตเตยะลพเถถาจักสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโอโหสีติยสมาจักโหพิขเว สัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาพาธายสังวัตตินาจารพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจหิทางพิกเวอัตาพระวิสังสุนยิทางสังขาราอาพาธายสังวัตเตยุงรับเทถาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจักโภพิกเว สังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตินัจะลพติสังขารเลสุเอวังเมสังขาราโนตุเอวังเมสังขารามาเฮสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจหิทังพิกเวอัตาอภวิสสนยิทางวิญญาณังอาภาทายสังวัตเตยะลพเถระจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยสมาจะโคพิกเว วิญญาณ ah at an ังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาพาธายักังวัตติัจะรพติวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสิติตังกิงมรรธาพิขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัปนานิจังทุขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเต ตังกิงมรณสฐพิขเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุข ki ังวาติทุข <t iny ori> ังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมรณสฐพิขเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปริณามะธรรมัง กาลังนุตตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมังสะพิขเวสังขารานิจาวะนิจาวะติอนิจาพันเตยัปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัปนานิจังทุกขังวิปรีณามานามรธมังการลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญจาติขเววิญญานังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัปปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถุกขังพันเตยัปปนานิจังถูกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเนอตตาติโนเหตตังพันเตยตสมาติหะพิขเวยังกินจิรูปังอติตานัคตปัจจุบันนังอัชตังวาพระหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเเมโซอัตตาติเอวะเมตังยัถาปูตังสัมัปปัญญายัคขัตังยากาติเวทนาอติตานาคตาปจุปปนาอัจตาวาพระหิทธาวาโอลาดิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณิตาวายานทุเรสันติเกวาสัพพายเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาปูตังสัมัปปัญญายัคขัตถัง ยากาจิสัญญาอตีตานคตาปจุปันนาชตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุกุมาวาหินาวาปนิตาวายาตุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายะทัตตพังเยเกจิสังขาราอติตานคตาปจุปันนาชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปนิตาวาเยตุเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะในโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายัตถพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตะปจุปันังอชตังวาพะหิทธาวาโอลาลิกังวาสุกุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังในตังมะมะในโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตัง สามารถปัญญายัตถตาทางเอวังปัสสังพิขเวสุตตวาอริยะสาวโกรูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตามีติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยางกตังการณียังนาปรังอิทัตายติปชานาติติอิทัมโวจักภะคะวา อัตมานาปจจวคียาภิกขุพระวตโตภาสิตังอภินันทุงอีมัสมินจากปะณะเวย,ยากรณสมิงพัญญมาเนปจัวคียานางภิกขุนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจ,จิงสูติ